พยัคฆ์เดียวดายกลืนตะวัน วิธีนี้ ถึงจะเหนือเสวี่ยอิงได้ พลังแข็งแกร่งจริงๆด้วย
ซือถูหง เจ้าเป็นอะไร
อย่าจับข้า
เอ่อ
นี่พวกเจ้าทะเลาะกันเหรอ
ทะเลาะอะไรกัน
ถ้าหากวันหนึ่ง ข้าสู้กับตงป๋อเสวี่ยอิง เจ้าจะช่วยใคร
เขาเป็นอะไร
ไม่รู้สิ ข้าก็เพิ่งมา
ทั้งหมดนี่ซือถูหงทำเหรอ ปกติเขาไม่เป็นแบบนี้
จริงๆ คำถามเมื่อกี้ ข้าก็อยากถาม
อะไรเหรอ
ถ้าหากข้าสู้กับเขา เจ้าจะช่วยใคร
อืม แน่นอน ช่วยคนถูก ไม่ช่วยคนใกล้ชิด
งั้นข้าคนถูกหรือคนใกล้ชิด
เจ้าเป็นคู่แข่ง
คู่แข่งเหรอ
อืม ข้าตัดสินใจร่วมฝึกเหนือธรรมดา ไม่ใช่คู่แข่งแล้วจะเป็นอะไร
อย่าว่า ทำไมต้องป๋อเสวี่ยอิงถึงได้กลายเป็นเหนือธรรมดาได้อย่างง่ายดายข้ากลับเป็นไม่ได้ หืม ทำไมถึงไม่พูด แม้แต่เจ้าก็ไม่สนใจข้า
นี่ลูกกลอนเทพกสิกรรม รักษาบาดเจ็บภายในดีสำหรับเจ้า
ทั้งสำนักลมหวน มีแค่เจ้าที่เป็นห่วงข้า
ทุกคนก็เป็นห่วงเจ้า แต่ว่า เจ้ากำลังฝึกอะไรอยู่ ทำไมทำให้ตัวเองบาดเจ็บ
จิงชิว รอจบการฝึกเหนือธรรมดาครั้งนี้แล้ว เมื่อหาซื่อป๋อหลงเจอ ข้าจะให้ท่านป้า ไปสู่ขอเจ้าที่อาวาสวารี ไม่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 ไปบ้านของเจ้าขอกับพ่อแม่เจ้ากับเจ้า ข้าพูดจริงๆนะตั้งแต่วันแรกที่ข้าเข้าสำนักลมหวน ข้า ก็ชอบเจ้าแล้ว รอให้ข้าหาซือปอหลงเจอแล้วเราได้เป็นเหนือธรรมดาก็จะกลับไปหนานฉินไปฟื้นฟูกองทัพตระกูลซือก็จะเป็นจริงแล้ว
ซือถูหง ฟื้นฟูกองทัพสกุลซือเป็นหน้าที่ของเจ้าไม่เกี่ยวอะไรกับข้า และอีกอย่าง พวกเราไม่มีทางเป็นไปได้
เพราะอะไร เพราะตรงป๋อเสวยอิงเหรอ พูดถึงความรู้ภูมิหลังข้าสู้ไม่ได้ตรงไหน หรือว่า ตอนเจ้าอยู่ที่ผาลมดำชายหญิงอยู่ด้วยกันก็เลย
อย่าให้ข้าดูถูกเจ้า
สำนักลมหวน
เจ้าว่าจริงไหม
ฮะ
อืมนั่นน่ะ
จริงอะ
กินกินไปเถอะพูดมาก
เอออร่อยนะอร่อยเจริญอาหารพักอยากกินเนื้อแดดเดียว แต่เดี๋ยวจะกินมื้อเดียวนะข้าจะฝึกหนักอบอุ่น
อร่อยทั้งนั้นเลยนะ
กินเข้าไปจะได้มีแรงฝึก
ร่างกายนะ ใช่ โหยนะไม่กินนะ
อืม
อืม อืม
ซือถูหงจะทำอะไรผิดอีกแล้วเหรอ
เรื่องอะไร
ตั้งแต่เข้ามาจนกระทั่งนั่งทั้งหมดพักหนึ่งแล้ว เจ้าแอบมองจิ้งชิวสิบเอ็ดครั้งแต่จิ้งชิวไม่ได้เหลือบตามองเจ้าเลย ถ้าเจ้าไม่ได้ทำผิดแล้วจะเป็นอะไร
อืมกินซาลาเปาเถอะ
เอา ร้อนนะผูหยางปัวทำอะไรของเจ้าอ่ะ
เอ่อ ไม่ใช่ไม่ใช่ข้าเรียกเจ้าให้เจ้ากินให้เจ้ากิน
สวยอิง
ดูถูก
ซาลาเปาไง
ตรงนี้
พี่เสวยอิงท่านฝึกมาทั้งวันเหนื่อยแย่มากินซาลาเปาเดี๋ยวข้าไปเอาโจ๊กร้อนๆมาให้ดีกว่า
ข้าไม่ไม่ต้องหรอก
ข้าไปช่วยนางนะเดี๋ยวจะลูกตัวเองอีก
เอ๊ะ ล้างมือ
ข้าล้างมาแล้วดมดูสิ อืม อืม
ดื่มน้ำหน่อยน้ำร้อนนะ
มาแล้วพี่เสวยอิงเร็ว นี่เป็นกับข้าวแล้วก็ขนมพี่เสวยอิงชิมดูสิ
อืม
ช่างเป็นพวกประจบสอพลอกันเสียจริงนะ
บางคนน่ะไม่รู้จักพูดก็พูดน้อยๆหน่อยเถอะไม่งั้นจะทำให้คนรำคาญใช่ไหม
นั่นสิผูหยางปัวพูดถูก
สวิง เพื่อนเจ้าเป็นพวกไม่มีมารยาทเหรอ มิน่าล่ะ ใกล้หมึกติดดำ
อ้าว
ซือตือหงก็ว่าเจ้าน่ะน่าสนใจนะข้าเป็นคนพูดตรงๆทำไมเจ้าจะหาเรื่องสวยอิงให้ได้อีกอย่างจะพูดอะไรเบึกๆดำๆเราก็แค่ไม่ชอบเจ้าไม่อยากกินข้าวกับเจ้าเจ้ากินของเจ้าไปไม่ได้หรือไง
ผู้ยังปัวกินข้าวเถอะพูดน้อยๆหน่อย
ครอบครัวสั่งสอนดีจริงนะ
อืมนี่จะพูดอะไรเนี่ย
รู้ว่าข้าพูดผิด เจ้าประจบเก่งแบบนี้ พ่อแม่เจ้ารู้ไหม ชีวิตคนบางคนไม่มีใครสอนน่าสงสาร
ว่าข้าได้แต่อย่าลากคนอื่นมาเกี่ยว
ต้องป๋อเสวยอิง ข้าทนเจ้ามานานแล้ว
เฮ้ย
บังเอิญจังข้าก็ด้วย
เจ้าเป็นเหนือธรรมดาแล้วใช่ไหม ข้าฝึกเป็นเพื่อน